ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นหลังเกมปีศาจแดงบุกเจ๊าปอร์โต้ 3-3 ในศึกยูโรปาลีกรูปแบบใหม่ 1. จะแก้ไขปัญหาเกมรับกี่โมงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การควบคุมของเอริค เทน ฮากเสียอย่างน้อย 3 ประตูใน 5 นัดหลังสุดสำหรับเกมเยือนทั่วยุโรป แพ้เซบีย่า 3-0 แพ้บาเยิร์น 4-3 แพ้โคเปนเฮเกน 4-3 เสมอกาลาตาซาราย 3-3 เสมอปอร์โต้ 3-3 เกมล่าสุดกับปอร์โต้พวกเขายังคงเสียประตูง่ายๆเหมือนเดิม ซึ่งมันนับไม่ถ้วนจริงๆในยุค ETS เสียง่ายทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง โดยเฉพาะในครึ่งแรกเกมทางกราบซ้ายของพวกเขาที่รู้ทั้งรู้ว่าผู้เล่นปอร์โต้มักโจมตีมาทางนั้น ฝั่งดิโก้ดาโลก็ยังปล่อยให้คู่แข่งเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษตัวเองแบบง่ายๆซะอย่างนั้น เกมรับตรงฝั่งซ้ายผู้เล่นที่ต้องช่วยกันรับผิดชอบคือดาโลกับมาคัตแรชฟอร์ดรายแรกจุดอ่อนคือการยืนเกมรับที่มักเล่นไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่ ส่วนรายหลังอย่างที่ทราบกันดีมักไม่ค่อยช่วยเกมรับ นอกจากจะเสียกันง่ายแล้วยังถูกคู่แข่งยิงเยอะอีกต่างหาก สะท้อนให้เห็นว่าเกมรับยังคงไม่ได้รับการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น มีช่องว่างมากเกินไป ปล่อยให้ครอสบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษมากเกินไป ทำได้แย่มากตอนที่ไม่ได้ครอบครองบอล หมายถึงยืนเกมรับ มันเป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุง หากเราต้องการประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ เราต้องไม่เสีย 2 ประตูอีกต่อไป แฮร์รี่แม็กไกวร์ระบายความรู้สึกของเขาหลังจบเกม 2. เหตุผลที่เปลี่ยนแรชฟอร์ดออกช่วงพักครึ่งกองหน้าริมเส้นซัดให้ทีมออกนำเร็ว 1-0 ตั้งแต่ช่วงต้นเกม ก่อนที่เจ้าตัวจะมาจ่ายให้กับราสมุสฮอยลุนหลุดเข้าไปยิงให้ทีมนี้ห่างเป็น 2-0 ในนาทีที่ 20 ในครึ่งแรกเขาทำผลงานได้โอเคเลยล่ะ คุกคามและสร้างความลำบากใจให้กับแนวรับปอโตได้ อย่างไรก็ตามช่วงพักครึ่งเอริค เทน ฮากตัดสินใจเปลี่ยนเขาออก ท่ามกลางความสงสัยของแฟนบอล กูรูลูกหนังหลายท่านและนักข่าวว่าแรชฟอร์ดมีปัญหาอาการบาดเจ็บหรือไม่ บอสปีศาจแดงให้สัมภาษณ์หลังเกมเกี่ยวกับประเด็นการเปลี่ยนแรชฟอร์ดออกว่าเขาโอเคดี ไม่มีปัญหาอะไร แต่เราต้องหมุนเวียนนักเตะอเลฮันโด การ์นาโชที่ลงมาก็เป็นตัวรุกที่สร้างความอันตรายได้ เราต้องการผู้เล่นที่สดใหม่สำหรับเกมวันอาทิตย์นี้เยือนแอสตันวิลล่าและทั้งหมดนี้ก็อยู่ในแผน 3. บรูโน่โดนไล่ออกอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนเต็ดแพ้คาบ้านให้ท็อตแนมฮอสเปอร์ 0-3 บรูโน่แฟร์นันโดไล่ออกจากสนามใบแดงโดยตรง จากข้อหายกเท้าสูงในจังหวะที่ไปเสียบใส่เข้าบริเวณหน้าแข้งเจมส์แมดิสัน อย่างไรก็ดีใบแดงโดยตรงดังกล่าวถูกยกเลิกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เพราะแมนเต็ดชนะอุทธรณ์ทำให้เขาไม่โดนแบน 3 เกม อย่างไรก็ตามเกมล่าสุดกับปอร์โต้กัปตันปีศาจแดงโดนไล่ออกอีกครั้งใบเหลืองแดง ข้อหาเล่นอันตรายด้วยการยกเท้าสูงใส่เนอูเอ็นเปเรส ถือเป็นการโดนใบเหลืองแดงครั้งแรกของเขากับแมนเต็ดนั่นหมายความว่าเขาจะพลาดช่วยสโมสรในเกมยูโรปาลีกที่จะบุกไปเยือนเฟเนบาเช่ของโชเซ่ มูรินโญ่วันที่ 24 ตุลาคมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นได้ดีขึ้นเมื่อบรูโน่ แฟร์นันด์ถูกไล่ออกจากสนาม พอล โรบินสันอดีตมือกาวทีมชาติอังกฤษบอกกับ BBC Radio 5 Live 4. เทนฮากยังคงตกอยู่ภายใต้ความกดดัน ภายหลังจากที่โดนสเปอร์ถล่มคาบ้านเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาข่าวลือเกี่ยวกับกุนซือคนใหม่ปีศาจแดงก็กลับมากวนใจเอริค เทนฮากอีกครั้ง ประตูตีเสมอ 3-3 ของแฮร์รี่แม็กไกวร์อาจไม่ได้ช่วยให้กุนซือชาวดัตช์รู้สึกดีขึ้นสักเท่าไหร่ เพราะพวกเขาเริ่มต้นได้ดีและนำห่างเจ้าถิ่นก่อนถึง 2-0 มันก็น่าเสียดายที่ลูกทีมนำห่างคู่แข่ง 2 ลูกแต่กลับไม่สามารถรักษาผลการแข่งขันได้ หรือถ้าให้มองโลกในแง่ดีสุดๆ คือเหลือผู้เล่น 10 คน แต่ยังรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ที่เอสตาดิโอโดดราเกาออกมาได้ อย่างไรก็ตามปัญหายังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ และวันอาทิตย์นี้ต้องยกพลไปเยือนแอสตันวิลล่า หากคว้าชัยได้จะลดความกดดันและกระแสโดนเด้งไปได้สักระยะ แต่ถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงพักเบรกทีมชาติ ปัจจุบัน ETS รั้งเต็งหนึ่งสำหรับกุนซือคนแรกที่จะโดนไล่ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ อัตราต่อรอง 1-2 ทั้งนี้เชื่อกันว่าแมนเต็ดต้องจ่ายราวๆ 17.5 ล้านปอนด์หากพวกเขาตัดสินใจปลดเทนฮากพ้นตำแหน่ง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ